สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับวันนี้ก็จะมา พาทุกท่านไปชมคอกวัวของปู่อ๊อดกับปู่หำนะครับ ซึ่งท่านทั้งสองนี้คือมี ได้เลี้ยงวัวมาระยะเวลายาวนานมากนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีได้นะครับ ซึ่งนะครับประสบการณ์ที่เลี้ยงนะครับก็จะทำให้ ท่านทั้งสองนี้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวนะครับการเลี้ยงวัวแบบ พื้นบ้านนะครับเลี้ยงธรรมชาตินะครับการหาหญ้าอะไรให้วัวนะครับ โดยเฉพาะปู่หำนะครับมี ตัวนี้มีควายประมาณหลักยี่สิบตัวแล้ววัวประมาณอีกยี่สิบตัวนะครับซึ่ง ในอดีตนะครับก็ได้ขายวัวนะครับ แล้วก็มาส่งเสีย ให้ลูกๆเล่าเรียนนะครับจนกระทั่ง มีซื้อที่ซื้อทางนะครับสร้างบ้านนะครับสะสมไว้นะครับ รวมที่เฉลี่ยนี่ก็คือเกือบหนึ่งร้อยไร่นะครับของปู่หำ ซึ่งเป็นความรักนะครับใน วิถีการเลี้ยงวัวของปู่หำเองนะครับ สำหรับปู่อ๊อดก็เช่นกันนะครับปู่อ๊อดวันนี้เราผมจะพามาชม คอกวัวปู่อ๊อดนะครับปู่อ๊อดนี่ก็คือเลี้ยงวัวนะครับจนกระทั่งสร้างบ้านได้เช่นกันนะครับ มีซื้อที่ซื้อนาเลี้ยง ส่งเสีย ลูกหลานได้เล่าเรียนจนเรียนจบนะครับซึ่งเป็นความสำเร็จปัจจุบันนี้ปู่อ๊อดนะครับก็ยังเลี้ยงวัวอยู่นะครับซึ่งการเลี้ยงวัวของปู่อ๊อดเนี่ย ก็คือดูแลวัวเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงสมัยใหม่ในปู่อ๊อดไม่ได้ทำนะครับเป็นการเลี้ยงสมัยเก่าแต่ว่าคุณภาพนั้น คับแก้วนะครับ วัวไม่มีผอมนะครับมีแต่ตัวอ้วนนะครับเรามาชมกันนะครับว่าคอกวัวปู่อ๊อดเป็นยังไงนะครับ อันอันไอไอไอตัวนี้ลูกลูกลูกบอกไร
ใช่
ตัวนี้แหละ
ว่าลูกกันนั่นอยู่เขาเซิ่งมาดิ
ตี เป็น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 งัวหลอดปะ
ว่าหรอ
งัวหลอดตี แล้วพอมันเป็นบอกไร
พอมัน ว่าเขาเซิ่งมาตั้งแต่ศูนย์ผม
ตี
มาจากสารคาม้
โอ หัวหลุนสวยงาม
ว่าอยู่ แต่แต่ว่าเตี้ยสักหน่อยว่ะ
มีน้ำมีนวลดี
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่นี่ ได้
โอ้
ว่าจะได้
งัวงาม
ตัวนี้ตัวนี้
บ้านตาออด
ลูกลูกบอกสามสิบ สามหนึ่งนี่นี่
สามสามหนึ่งที่โอ้ตัวนี้ก็ให้ผมตัวนี้บัดนี้
นี่แม่มัน แม่มันแขะ
อ๋อ
นี่สามหนึ่ง
สวยนะสวยนะลุกขึ้นกันนะลุกลุกขึ้นกันนะ
ลุกขึ้น
ตาออดเอาลุกขึ้นสิโอ้
เนี่ย
โอ้หลังยาวครับหลังยาว สวยงาม
ผมนี่ที่นั่นมันจ้างขัด บ่สนเข้าว่าสิ
งัวงามบ้านตาออดนะครับวันนี้เรามาชมกันโอ้ ตัวนี้ตั้งท้องป่ะนี่
ตั้งท้องซึ่งอีอันซึ่งอันบักอัน ห้า โอ้หกหกห้าโอ้หกเก้าก่อ
ของยังก่อ เอียงหกเก่า
ฮึฮึหกหยังก่อ ฮึห้าหกก่อ
ซีวายบ่
อืม ซึ่ง
ตัวนี้จะขายเท่าไหร่ครับวันนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
มาปล่อยอ่ะ
มาปล่อยดอกให้ผมซะนี่ตัวนี้
ว่าเธอเด่น ว่าคือตัวนี้
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สาม
ซื้อมาเนี่ย
ตัวนี้สี่สิบตัวนี้สามสิบกว่าซื้อมาสี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบติตัวนี้โอ้งามงาม อันนี้จะเอาไว้เสื้อกันปะ
ฮะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
นี่ซื้อมาสามสิบกว่าเด่นสามสิบเจ็ด
ช่วงนี้ราคาง้อรถเป็นตะซื้อไว้ผมว่า
มาหัวจะซึ่ง ซึ่งง่วงกับของ
อ๋อเสื้อเสื้อกับหมอนี่ติดแล้ว
คิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วโอ้
นี่ตัวนี้จังซึ่งตัว
งัวลายบันนี้เป็นเศรษฐีตัวบัดนี้ตาออดบัดนี้
ตัวนี้ซึ่งว่าตา
ให้บอกน้ำในเด้อบัดนี้
ตัวนี้ซึ่งว่าตา ซึ่งง่วงกับของอันตัวซึ่งง่วงแต่ยายแอวเด่น
อ๋อ
ซึ่งยี่เกียแต่ยายแอว
เต็มดีเต็มดี มีน้ำมีนวลดีมาก
นี่นี่ นี่โดนแล้ว
มันอ้วนดีเนาะหรือท้ายพยาไอเทียบบ่เนี่ย
บ่ เอาอันมันเสื่องกัน
เลี้ยงธรรมชาตินะครับคอกวัวตาออด
เนี่ยบ่ สิบกว่าเด่นบ่สิบแปดเด่น
มีตัวไหนจะปล่อยบ้างไหม
ว่าไง นี่ตัวมันของมัน ลูก
โอ้ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ โอ้โหเนื้อเนื้อเต็มเต็ม ตัวนี้ตาอ้อก็จะบอกว่าจะให้ผมนะครับต่อไปเนี่ย <laughs> เออ อันนี้ก็ออกแดงนะครับอันนี้เพศผู้อันนี้เพศเมีย ถือว่าเป็น ตัวนี้ตัวนี้ไม่จากโตหรอตาออด
ฮะ
ตัวนี้ไม่จากโตแล้ว
นี่เราสิบกว่าแล้วบ่แม่นบ่
สิบโอ้มันหลายโพดนั่นแหละเดี๋ยวต้องให้ผม
นี่มันกี่แล้วเห็นบ่ซื้อมากี่แล้ว
ไปเลี้ยงซอย หญ้า
ซื้อมากี่กี่แล้วเลย
หญ้าอ่อน ธรรมดา วัวงามนะครับ คอกบ้านๆแต่ว่าเลี้ยงวัวคุณภาพนะครับดูแลวัวดีมาก มีแต่ตัวสมบูรณ์ครับไม่ผอมนะครับไม่ไม่ผอมเลย นี่ครับคอกวัวตาออด ชมงัวงาม ตัวนี้น่าจะเป็นเด็กปั้นของตาออดนะครับ สวย สวยมากครับตัวนี้ อายุประมาณสองเดือน ครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมชมคอกวัวปู่อ๊อดแล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึก สวยงามนะครับ งามตานะครับ ซึ่ง การเลี้ยงวัวของปู่อ๊อดเนี่ยคือการเลี้ยงระยะเวลายาวนานนะครับ ซึ่งวัวจะสามารถที่จะ ทำรายได้จนสามารถที่จะให้ปู่อ๊อดนั้น มีให้กับครอบครัวแล้วก็ลูกหลานนะครับ ตลอดจนการสร้างบ้านซื้อที่อะไรต่างๆ การเลี้ยงวัวด้วยใจรักนะครับ ผมมีความเชื่อว่าจะสามารถทำให้แต่ละคนประสบผลสำเร็จได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ปู่อ๊อดก็ยังมีอายุที่เยอะ แต่ว่าก็ยังเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เพราะว่ายังรักในสิ่งที่ทำนะครับ เหมือนทำงาน ถึงเวลาไปหาหญ้านะครับ ปู่อ๊อดนี้ ตรงเวลามากเลยนะครับ ปริมาณก็ต้องให้ได้ นะครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวนะครับที่สำคัญคือมีหนึ่งมีต้องมีใจที่รักแล้วก็ การดูแลนะครับ เขานะครับมีความรักสัตว์นะครับเป็นเป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อเรามีความรักแล้ว เราก็จะพยายามที่จะหา อาหารมาให้เขาให้เขาอยู่ดีกินดี ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อไปก็คือวัวก็จะสามารถสร้างผลผลิตให้กับเราได้นะครับ อันนี้คอกวัวของปู่อ๊อดเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ หากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ